สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เป็นการสอนการจับดินสอและการจับลูกคิด ในวันนี้นะคะครูแพทจะมาสอนวิธีการปัดลูกคิดแบบมีการบวกลบเข้ามาด้วยนะคะ เทคนิคแรกเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคน เอ่อ ได้ทำตามนะคะ หนึ่งคือเวลาเราปัดลูกคิดนะคะ ให้เราใช้นิ้วนะคะ คว่ำลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนนิ้วแบบนี้นะคะ นิ้วเราจะไปเกี่ยวกับลูกคิดหลักอื่นๆ ทำให้ตัวเลขเพี้ยนได้นะคะ แนะนำให้ตั้งนิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆปัดขึ้น โดยหลักในการปัดนะคะ นิ้วโป้งปัดขึ้น นิ้วชี้ปัดลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสี่เม็ดด้านล่างก่อนนะคะ ยกตัวอย่าง โจทย์นะคะ บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ แบบนี้นะคะ ฝึกการใช้นิ้วโป้งปัดขึ้น นิ้วชี้ปัดลงนะคะ เราจะทำแบบนี้ซ้ำกันนะคะ ห้ารอบ เพื่อทำให้เราปัดลูกคิดได้คล่องขึ้นนะคะ เมื่อกี้เป็นรอบที่หนึ่ง ต่อไปรอบที่สอง ครูจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ พอได้กันไหมคะ เราเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะคะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ ทันกันไหมคะ ต่อไปเป็นรอบที่สี่นะคะ บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ ทันนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ ถ้ามาถึงรอบนี้นะคะ ใครที่ยังทำไม่ทันนะคะ หรือยังไม่รู้สึกว่ายังไม่คล่องนะคะ สามารถฝึกแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะคล่องนะคะ อันนี้เป็นการปัดพื้นฐานนะคะ จากเม็ดล่าง ต่อไปจะเป็นการฝึกการรวบและแยกโดยมีเม็ดบนเข้ามาด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกรวบแยกเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าการบวกหกประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือถ้าบวกหกก็จะประกอบไปด้วยเม็ดบน คือเม็ดห้า เม็ดล่าง หนึ่ง เม็ดกลายเป็นหกนะคะ และเจ็ดนะคะ ก็คือเม็ดบน หนึ่ง เม็ด เม็ดล่าง สอง เม็ด นี่คือเจ็ดนะคะ ต่อไปแปดนะคะ ก็คือเม็ดบน หนึ่ง เม็ด เม็ดห้านะคะ แล้วก็เม็ดล่าง สาม เม็ด เป็นแปดนะคะ แล้วก็เก้า เม็ดบน หนึ่ง เม็ด คือคือห้านั่นเอง บวกอีกสี่เม็ด เป็นเก้านะคะ แล้วเราก็จะมีการปัดแบบรวบแยกนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราปัดหกก็คือเราจะเขาเรียกว่ารวบนะคะ ก็คือรวบหกก็คือห้ากับหนึ่งเม็ดอย่างนี้เป็นหกนะคะ เราจะรวบพร้อมกันนะคะ หก ลบหก นี่คือการแยกนะคะ เจ็ด ลบเจ็ด แปดลบแปด เก้าลบเก้า เราทำซ้ำแบบนี้นะคะ สักห้ารอบนะคะ เพื่อเพิ่มความคล่องนะคะ รอบต่อไปครูจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะ หกลบหก เจ็ดลบเจ็ด แปดลบ แปด เก้าลบเก้า รอบที่สามค่ะ หกลบหก เจ็ดลบเจ็ด แปดลบแปด เก้าลบเก้า รอบที่สี่ หกลบหก บวกเจ็ดลบเจ็ด บวกแปดลบแปด บวกเก้าลบเก้า ทันกันไหมคะ อ่า ถ้าใครยังไม่ทันสามารถฝึกแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราฝึกทุกครั้งนะคะ ก่อนเริ่ม ดีดลูกคิดนะคะ เพื่อทำให้เป็นการวอร์มกล้ามมือกล้ามนิ้วมือด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราคล่องขึ้นในการปัดลูกคิดนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ครูจะเริ่มมีโจทย์พื้นฐานมาให้มาให้ทุกคนได้เริ่ม ฝึกบวกลบแบบลูกคิดจริงๆแล้วนะคะ